สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 486 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระสวยๆ พระเก่าๆ พระบ้านๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้าง หลังพปลสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ วันนี้ก็จัดมาถึง2เหรียญนะคะ สภาพดีทั้ง2เหรียญค่ะ ด้านหลังเป็นพปลนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างนะคะ สภาพดีก็จะอยู่ที่เหรียญละ200ค่ะ ถ้าท่านใดรับ2เหรียญนะคะ ก็จะอยู่ที่400นะคะ ได้หมดนะคะ จะรับ2เหรียญหรือ1เหรียญก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญอนุสรณ์100 ปีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เมตตาบารมีสูงนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแพรนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระเจ้าทันใจพระธาตุลำปางหลวง จังหวัดลำปาง สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระเจ้าทันใจพระธาตุลำปางหลวงนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเขียววัดเสาธงทอง จังหวัดอ่างทอง สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญเสมาหลวงพ่อเขียวนะคะ วัดเสาธงทอง จังหวัดอ่างทอง สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดหลังหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี 2551 สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่คูณนะคะ หรือหลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่ค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อทวดหลังหลวงพ่อคูณนะคะ สภาพสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองวัดพนัญเชิงปี 2533 จังหวัดอยุธยาสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสวยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญวัดพนัญเชิงนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะนะเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเนื้อเงินใต้ห้องโจสือกงปี 2539 สภาพดีนะเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะคะ สภาพดีนะคะนะเก็บน่าสะสมจริงๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะคะ ใต้ห้องโจซื่อกงนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิม หลังสถูปหลวงพ่อทวดสภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสวยค่ะค่ะสำหรับเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมสภาพสวยนะคะเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญแปดเหลี่ยมใต้ฮ่องกงเนื้อกระไหลทองปี 2522 สภาพสวยเดิมเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะกระไหลทองเต็มค่ะค่ะสำหรับเหรียญแปดเหลี่ยมใต้ฮ่องกงนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อรุ่นแรกกระไหลทองหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีปี 2508 สภาพดี เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะเป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะคะของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะกระไหลทองสวยค่ะค่ะสำหรับรูปหล่อรุ่นแรกนะคะกระไหลทองสวยๆเลี่ยมพลาสติกเดิมพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,700 ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตเข็มกัดล้อมพลอยหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เสาห้ารุ่นคูณพันล้านปี 2537 สวยมากน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆเลยนะคะสวยค่ะค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อคูณล้อมพลอยนะคะสภาพสวยสภาพเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะสวยมากนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญยืนหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทปี 559 ต่อโค้ดหมายเลขสภาพสวยเดิมขนาดนะคะกว้าง1นิ้วคูณ3นิ้วนะคะ3นิ้วก็ไม่ถึงดีนะคะแต่กว้าง1นิ้วนะคะความยาวก็จะประมาณเกือบ3นิ้วนะคะสภาพก็สวยเดิมนะคะเดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้น่าใช้น่าบูชานะคะค่อนข้างที่จะหายากนะคะค่ะสำหรับเหรียญยืนหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะสภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อฤาษีลอยองค์เก่ามากไม่ทราบสำนักสภาพสวยสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะถ้าท่านใดนะคะชอบเก็บชอบสะสม พระเก่าๆหรือของเก่าๆนะคะก็จัดเลยนะคะกับรูปหล่อฤาษีนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อฤาษีเก่านะคะไม่ทราบสำนักสภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อพระกิ่งเก่านะคะด้านหลังเขียนว่าอนารโยเก่ามากไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เก่ามากจริงๆนะคะด้านหลังเขียนว่าอนารโยนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะไม่ทราบที่นะคะสำหรับองค์นี้นะคะศิลปะก็สวยค่ะค่ะสำหรับรูปหล่อพระกิ่งนะคะ เก่าไม่ทราบที่สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อเก่าคล้องประคำเก่ามากไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะคะที่เก่ามากนะคะเป็นพระในบ้านเลยนะคะพระเก็บพระสะสมนะคะ ท่านผู้ใจดีก็เหมาให้มานะคะสภาพก็เดิมๆค่ะค่ะสำหรับรูปหล่อเก่าคล้องประคำนะคะเก่ามากไม่ทราบที่สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อทองแดงเถื่อนพิมพ์สมาธิเข่ากว้างเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็พิมพ์แปลกๆนะคะเก่ามากนะคะไม่ทราบที่อีกหนึ่งองค์นะคะเป็นพระบ้านเดียวกันเลยนะคะเดิมๆค่ะค่ะสำหรับพระปิดตาเนื้อทองแดงเถื่อนพิมพ์สมาธิเข่ากว้างนะคะเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะถ้าท่านใดนะคะต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็แจ้งได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาวัดสะพานสูงเนื้อตะกั่วเก่าสภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เก่ามากนะคะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะเห็นไหมคะ พระปิดตาเก่าวัดสะพานสูงนะคะเก่ามากค่ะค่ะสำหรับพระปิดตาเนื้อตะกั่ววัดสะพานสูงนะคะเก่าสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระร่วงนั่งครึ่งซีกเนื้อทองแดงผสมเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ เป็นพระร่วงนั่งครึ่งซีกนะคะก็ค่อนข้างที่จะเก่านะคะดูศิลปะดูความเก่านะคะค่ะสำหรับพระร่วงนั่งครึ่งซีกเนื้อทองแดงผสมเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นกิ่งพระประธานพรวัดพิกุลทองหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีไม่ทราบปีสร้างนะคะแต่เก่าค่ะสภาพก็สวยเดิมนะคะเห็นไหมคะ พิกุลทองนะคะด้านหลังก็จะเขียนไว้แบบนี้นะคะสวยค่ะ สภาพดีมากเลยนะคะเก่าๆเดิมๆแบบนี้ค่ะสำหรับกิ่งพระประธานพรวัดพิกุลนะคะหลวงพ่อแพรของเราสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น สิงห์พระอาจารย์สิงห์ทองสุวรรณธรรมโมวัดสามัคคีวัฒนาจังหวัดเพชรบูรณ์ปี 2518 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็สภาพดีนะคะเดิมๆค่ะค่ะสำหรับสิงห์พระอาจารย์สิงห์ทองนะคะวัดสามัคคีวัฒนานะคะสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเก่าไม่ทราบปีสร้างเลี่ยมตลับอย่างดีพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะเป็นพระเก่าพระเก็บพระสะสมนะคะ เห็นไหมคะท่านเจ้าของเดิมคงใช้อยู่นะคะใส่ตลับอย่างสวยอย่างดีเลยนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะค่ะสำหรับพระหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่650ค่ะพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเก่าเนื้อจัดเนื้อแก่งสภาพสมบูรณ์เลี่ยมกรอบอย่างดีอย่างสวยพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆเลยนะคะพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะสำหรับพระสมเด็จเก่าๆองค์นี้นะคะก็พระเก็บพระสะสมพระในบ้านเลยนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จเก่าๆเนื้อจัดเนื้อแก่งนะคะใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปถ่ายแปะลงสีเลี่ยมเงินเก่าสภาพสวยสมบูรณ์ ขนาดนะคะก็กว้างเกือบ2นิ้วนะคะ ความยาวก็จะอยู่ที่2นิ้วกว่าๆนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะความกว้างก็อยู่บริเวณนี้นะคะ2นิ้วนะคะ ความยาวก็2นิ้วกว่าๆนะคะ บานนี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะแต่ก็สวยมากค่ะเห็นไหมคะ แปะลงสีค้าขายร่ำรวยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะหายากเหมือนกันนะคะค่ะสำหรับรูปถ่ายแปะลงสีเลี่ยมเงินเก่าๆนะคะสภาพสวยสมบูรณ์บานนี้ก็จะอยู่ที่750ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งเนื้อนวะโลหะหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมต่อโค้ดหมายเลขสภาพสวยซองเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆค่ะนี่ก็ซองเดิมใบเดิมเลยนะคะราคายังอยู่เลยนะคะจองวัดมานะคะเจ้าของเดิมก็ไม่ได้เอาออกไปเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในกันค่ะ สวยมากนะคะเดิมๆค่ะเห็นไหมคะ ต่อโค้ดหมายเลขใต้ฐานนะคะ เป็นเนื้อนวะโลหะนะคะสวยค่ะค่ะสำหรับพระกิ่งนวะโลหะหลวงปู่เจือนะคะพระสวยพร้อมซองเดิมๆนะคะองค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะ สวยมากนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นตลับสีผึ้งหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทก้นหมายเลข1สภาพดีค้าขายร่ำรวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดิมๆเลยนะคะค้าขายร่ำรวยค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ค่ะสำหรับตลับสีผึ้งหลวงพ่อกวยนะคะสภาพสวยเดิม องค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าบูชาค้าขายร่ำรวยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวพิมพ์ซ้อนยันกับรุ่นหนึ่งหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองจังหวัดอยุธยาปี 2536 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะก็สวยเดิมนะคะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ อยู่ในกล่องเดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เห็นไหมคะถ้าท่านใดต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมก็แจ้งได้เลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะคะพระสวยพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็น พระกิ่งปุญโญรุ่นแรกรุ่นวิหารธรรมหลวงปู่ลือวัดป่านาทามวนาวาสอายุ 87 พรรษาจังหวัดมุกดาหารปี 2538 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆนะคะน่าเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสวยเดิมนะคะ พระอยู่ในกล่องเดิมๆเลยนะคะสวยเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับองค์นี้นะคะกิ่งดังฟังชัดนะคะ ค่ะสำหรับพระกิ่งปุญโญนะคะรุ่นแรกรุ่นวิหารธรรมหลวงปู่ลือวัดป่านาทามวนาวาสนะคะพระสวยพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งสมเด็จนางพญาทรงเครื่องพระอาจารย์สุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะ ทรงเครื่องนะคะสำหรับองค์นี้นะคะสวยมากค่ะเห็นไหมคะ นี่ก็เดิมๆเลยนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะพระไม่ได้ใช้อยู่ในกล่องเดิมๆเลยนะคะค่ะสำหรับพระกิ่งสมเด็จนางพญาทรงเครื่องพระอาจารย์สุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นนะคะพระสวยพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วจังหวัดอยุธยาไตรมาสปี 2555 ต่อโค้ดหมายเลขสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆก็น่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะต่อโค้ดหมายเลขนะคะพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญรูปไข่หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วอยุธยานะคะพระสวยเหรียญสวยพร้อมกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่550ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดกระไหลทองรุ่นมหาเมตตาวัดถลุงทอง จังหวัดนครศรีธรรมราชปี 2552 ต่อโค้ดหมายเลขสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะนี่ค่ะสวยมากเลยนะคะกระไหลทองสวยเดิมๆค่ะ เห็นไหมคะด้านฝากล่องก็จะบอกชื่อหลวงพ่อชื่อรุ่นปีพศวัดนะคะ นี่ค่ะสวยนะคะสวยมากๆนะคะสำหรับหลวงปู่ทวดองค์นี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะคะ แต่พระสวยมากเลยนะคะเดิมๆค่ะเห็นไหมคะอยู่ในกล่องกำมะหยี่เดิมๆเลยนะคะต่อโค้ดหมายเลขใต้ฐานนะคะสวยเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงปู่ทวดกระไหลทองสวยเดิมนะคะพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระผงพุทธโสธรรุ่นประวัติศาสตร์เปิดอาคารสำนักงานตำรวจแห่งชาติปี 2543 1 ชุดก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3องค์นะคะ3พิมพ์สภาพก็สวยเดินพร้อมกล่องเดิมค่ะสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆนะคะน่าเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะเดิมๆนะคะ1ชุดก็มีด้วยกันทั้งหมด3องค์นะคะเป็นเนื้อผงนะคะ3องค์ก็3พิมพ์นะคะ3แบบเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆค่ะ ค่ะองค์แรกนะคะเป็นเนื้อผงหมดทุกองค์นะคะสำหรับ ชุดนี้นะคะนี่ค่ะ องค์ที่2นะคะจะเป็นรูปไข่นะคะเป็นเนื้อผงเหมือนกันค่ะสวยเดิมค่ะ องค์ที่3จะเป็นพิมพ์สมเด็จนะคะแต่ก็จะใหญ่กว่าองค์แรกนะคะเห็นไหมคะ พระสวยพระเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะหายากนะคะไม่ค่อยเจอแล้วนะคะ ค่ะสำหรับพระชุดนะคะพระผงพุทธโสธรรุ่นประวัติศาสตร์เปิดอาคารสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะพระสวยพร้อมกล่องเดิมๆชุดหนึ่งมี3องค์นะคะสำหรับชุดนี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะเดิมๆสวยเดิมค่ะค่ะและนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ